อ่ะพอพูดถึงเรื่องของเด็กกับผู้ใหญ่เนี่ยนะในความนอบน้อมอ่อนน้อมถ่อมตนมันต้องมีใช่ไหม
อืม
แต่มีเด็กคนนึงทำผู้ใหญ่คนนึง
ทำไมอ่ะ
โมโหเดือดจัดมากเลย ประกาศบอกไม่เอาแล้วขอแยกทางไม่คบแล้วกับไอเด็กคนนี้นะเด็กคนนี้ที่ว่าก็คือแจ็คแฟนฉันทำไมเด็กคนนี้เนี่ยถูกผู้ใหญ่ในวงการหลายๆคนพูดถึงบ่อยเหลือเกินและล่าสุดแจ็คแฟนฉันกำลังจะถูกเทจากพี่หม่ำ
อืม
จ๊กมกซึ่งปกติแล้วแกก็ไม่เคยเทใครนะคะเกิดอะไรขึ้นกับผู้ใหญ่และเด็กที่คบหากันคู่นี้นะคะก็เนี่ยแหละต้องบอกว่าทำเอาหลายๆคนถึงกับตกอกตกใจเลยค่ะหลังจากที่ซูเปอร์สตาร์ตลก
อืม
number one ของเมืองไทยอย่างพี่หม่ำ จ๊กมกเนี่ยประกาศแยกทางกับนักแสดงรุ่นน้องอย่างแจ็คแฟนฉันก็ได้โพสต์คลิปลงในช่อง YouTube ของภรรยาชื่อว่ามดเอ็นดูแล้วก็ระบายความในใจบอกว่าวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของพรรคพวกพี่น้องเพื่อนฝูงก็รักทุกคนนั่นแหละแต่วันนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่ไม่รักนะ
อืม
รักเหมือนเดิมแต่ขอพูดหน่อยอยากจะพูดอยากจะขอแยกทางกับนักแสดงรุ่นน้องคนหนึ่ง ชื่อมันก็คือแจ็คแฟนฉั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 น
เอาอีกแล้วตีกันอีกแล้ว
ที่มา ตีนอีกแล้วทำไมแจ็คเนี่ย
<laughs> ค่ะ
ถึงโดนเทบ่อยๆแบบนี้นะคะเรื่องราวมันก็มีอยู่ว่า
อืม
เกิดจากการเชียร์ทีมฟุตบอลนั่นเอง
<laughs> ล่าสุดไง
นะคะ เพราะว่าอยากจะขอไปเชียร์ทีมอื่นบ้างพี่หม่ำบอกอย่างนี้ไม่เอาแล้วแมนยูอะไรขอไปเชียร์ลิเวอร์พูลสักแป๊บหนึ่งยิงประตูได้
เออ
9-0 ถึงแม้จะอยู่อันดับ 7 วันหน้าไม่แน่อาจจะอยู่อันดับ 5 หรือ 6 แล้วก็ยกมือไหว้ขอแยกทางสุดๆของตัวเองละขอลาทีพี่หม่ำบอกฉันขอไปอิงแอบแนบชิดซบลิเวอร์พูลเพื่ออะไรจะดีขึ้นเพื่อครอบครัวจะดีขึ้นเพื่อความสบายใจ
อืม
เก๋มาก
ทำไมอ่ะก็ตอนเราเตะในไทย
พอได้ฟังเหตุผลนี่โอ้โหตอนแรกทุกคนตกใจเพราะว่าปกติพี่หม่ำก็
นึกว่าตีกันจริง
ไม่เคยแบบมีอารมณ์อะไรแบบนี้เนอะในที่สุดพอเฉลยแล้วก็ฮากันเลยทีเดียวค่ะที่แท้พี่น้องเขาหยอกกันขำๆเท่านั้นเองแล้วก็
<laughs>
อ้าแขนต้อนรับพี่หม่ำสู่ทีมลิเวอร์พูลแล้วสำหรับแฟนคลับลิเวอร์พูลทั้งหลายนะคะขณะที่หนุ่มแจ็คก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับฮ่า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 ครั้งหน้าว่ากันใหม่ครับ
แหมเขาคือก็มีแค่แมตช์นี้แหละที่มัน 9-0 มาไทยก็ยิงลิเวอร์พูลถล่มทลายเลยแหมก็คงน้อยใจแหละน้อยใจทีมตัวเองไงเลยอาจจะแบบเอ้ยไปแนบลิเวอร์พูลแป๊บ
เนอะ <laughs> ลองย้ายดูบ้างเผื่ออะไรอะไรจะดีขึ้น
เออ อ่านะคะก็เลยจะแยกทางกับแจ็คก่อนเพราะแจ็คก็แมนยูเหมือนกันเออเป็นสายแบบผีแดงเหมือนกันอย่างนี้
เอ็นดูมาก
น่ารักคือช่วงนี้เนี่ยแดงเดือดก็แดงเดือดจริงๆนะเพราะว่า เราไม่แน่ใจอ่ะบางทีเขาก็ดูเล่นดีดีเลยแต่ละแบบสนามอะไรอย่างเงี้ยแต่พอทำไมครั้งนี้มันถึง 90เนี่ยหลายคนก็แบบ
อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้มั้งไม่อยู่กับลูกกลมๆเนอะ
หน้าฟีด Facebook ก็คือเงียบกริบเลยนะคะหลายๆคนก็ พอหงแดงก็เย้ยกันใหญ่เลยว่าแหมหน้าฟีดเงียบใช่นะตอนมาในไทยเนี่ยโอ้โหหน้าฟีดแบบแดงใช่
ขิงกันไปขิงกันมาสลับกันไปมาแบบนี้ก็เป็นความส่นุกของบรรดาแฟนฟุตบอลเขานะคะ
ใช มีอะไรให้สนุกสนานมีอะไรให้คุยกันนะคะ
ใช่